สวัสดีครับเพื่อนๆลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ขออนุญาตพื้นที่แนะนำสินค้า ถูกๆสวยๆของทางร้านเรานะครับ ร้านอเจริญยนต์นครสวรรค์ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ครับผม เริ่มต้นที่เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ครับ สวยๆครับ หรือจะชอบแบบสไตล์แต่งพร้อมล้อท่อ แต่เน้นเครื่องเดิมๆนะครับ ก็มีให้นะครับ ตัวนี้ฟรีดาวน์ได้เลยครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ สีน้ำเงินนี่เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ครับ พวกนี้เริ่มต้นดาวที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ทางร้านจะออกค่าใช้จ่ายให้หมดนะครับ ทุกรถทุกคันของทางร้านเราครับ รับประกันหลังการขายทุกคันครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นโซนของล้อแม็กก็จะมีทุกสีนะครับ ตัวนี้เริ่มต้นที่ดาวพันเก้าครับ ดีมซุปเปอร์คัพปี สองพันยี่สิบสาม สวยๆครับ ใช้น้อยครับตัวนี้วิ่ง หกพัน กว่าโลครับ สวยใสแบบนี้มาจัดกันไปนะครับ ดีมซุปเปอร์คัพนี่เริ่มต้นที่ดาว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ทางร้านออกค่าใช้จ่ายให้หมดครับ สวยใสจริงๆครับผม ตัวต่อมาก็จะเป็นเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ มีทั้งส่วนมากจะเป็นสตาร์ทมือนะครับ สตาร์ทเท้าสีแดงคู่นี้ ออกรถไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ฟรีดาวน์ทางร้านออกค่าใช้จ่ายให้หมดครับ ปี สองพันยี่สิบ ก็มีนะครับ สตาร์ทมือสวยๆ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ของเราจะมีทุกรุ่นครับ ส่วนลูกค้าที่ต้องการราคาย่อมเยาวก็ตัวนี้เลยครับ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ สตาร์ทมือนะครับตัวนี้โฉมแรกครับ บัง บังลมเล็ก สวยๆ ใสๆ เดิมๆครับ เครื่องเน้นเครื่องเดิมๆครับ ตัวนี้ราคา สองหมื่น กว่าบาทนะครับ สนใจก็มาทดลองขับจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ Honda ไอ Yamaha Grand Filano ครับ สวยๆครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ตัวนี้เริ่มต้นดาวที่ ห้าพันเก้าร้อย ครับ ก็เป็น Honda Move Scoopy i Fino ไมคู่ครับ ปี ห้าห้าห้าหก ครับ พวกนี้ราคาหมื่นกว่าบาทนะครับ ราคาย่อมเยาวครับ สกูบี้ สองหมื่น กว่าบาทครับ Move ก็ สองหมื่น กว่าบาทครับ สนใจที่ร้านได้เลยนะครับ มาดูโซนด้านในกันครับ ตัวนี้เป็นแกนฟิลาโนอีกคันนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ตัวนี้ใช้น้อยครับ สามพัน กิโลครับ สวยใสแบบนี้มาจัดกันไปนะครับ คุยง่ายราคาเป็นกันเองครับผม นี่จะเป็นเวฟร้อยสิบล้วนๆครับ มีทุกรุ่นทุกสีนะครับ สนใจแบบไหนมาจัดกันได้กันได้เลยนะครับ คุยง่ายราคาเป็นกันเองครับผม ร้านอ.เจริญยนต์นครสวรรค์ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สดผ่อนรายเดือนรายปีจัดให้ได้หมดครับ คุยง่ายราคาเป็นกันเองครับผม ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับ ใช้บริการร้านของเรามาตลอดครับ สวยถูกดีมีคุณภาพต้องร้านอ.เจริญยนต์นครสวรรค์เท่านั้นครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับ ลุยๆสู้ๆกันไปนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆครับ ขอบพระคุณครับ